เด็กชายคนนึงค่ะเขาลืมตัวสนิทเลยคุณผู้ชมค่ะกำลังยืนใส่บาตรยามเช้าอยู่แล้วหลวงตาก็ยื่นมือมางานนี้บอกเลยว่าลืมตัวเต็มๆค่ะชาวเน็ตเห็นแล้วฮากันทั้งโซเชียลคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าคลิปนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะว่าเอ็นดูก็เอ็นดูนะคะสร้างรอยยิ้มอย่างมากเหมือนกันเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะเขาออกมาโพสต์คลิปสุดฮาปนแบบว่าน่ารักนะคะเผยให้เห็นน้องเด็กชายคนหนึ่งอยู่ในชุดนักเรียนตื่นเช้ามาด้วยความมุ่งมั่นเอาละวันนี้ฉันจะใส่บาตรเช้าตรู่เลยกับผู้ปกครองสุดท้ายน้องลืมตัวยังไงไปชมคลิปนี้กันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะแบบชะงักขึ้นมาเลยผู้ใช้นะคะ TikTok รายดังกล่าวเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันบอกว่าแบบนี้จะบาปไหมคะน้องลืมตัวแล้วน้องมาเล่าให้พี่ฟังพี่ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูซึ่งจากในคลิปเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเด็กชายเนี่ยเขาก็ยืนรอใส่บาตรอย่างสำรวมนั่นแหละค่ะแต่หลังจากใส่บาตรเสร็จปุ๊บหลวงตาเขาก็เหมือนจะยื่นมือมาให้พรอะไรเงี้ยตบหัวอะไรเงี้ยแบบ ให้พรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่ตอนนั้นน่ะเด็กชายเขาน่าจะลืมตัวนึกว่าแบบพระจะไฮไฟด้วยเอามือไปแตะไฮไฟกับหลวงตากลับค่ะงานนี้เอาหลุดฮากันใหญ่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องบอกว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปใช่ไหมคะโอ้โหแน่นอนว่าในโลกโซเชียลเกือบจะทุกช่องทางเห็นคลิปนี้กันบ่อยมากค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะหลายคนก็รู้สึกฮาแล้วก็เอ็นดูเด็กชายคนดังกล่าวเหมือนกันพร้อมกับมีการเขียนแซวบอกว่าเนี่ยแบบนี้ไม่น่าจะบาปนะคะเพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้มีเจตนาถือว่าไม่บาปเด็กรุ่นใหม่เจริญพรไฟติ้งน่ารักดีจ้ะหลวงตาคุณผู้ชมถึงกับงงเลยอะกำลังจะเอามือแบบโอ้ให้พรนะลูกเอามือแตะกลับเอาแล้วดีนะคะชะงักทันคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวฮาๆไปนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม